บอกแล้วน้ำยาข้าวปุ้นฉันน่ะนะกลิ่นมันแฮงเด้มันหอมไปฮอดพุ่นน่ะโรงงานรีดไถพุ่นน่ะแต่ละคนก็พากันได้มาร่วมตัวอยู่ห้องฉันค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเอาจริงๆเด้อตอนที่ฉันลงมาระยองใหม่ๆน่ะนะฉันก็ได้ยินซุมหมู่นี้น่ะนะเขาเจ้าเว้ากันเขาก็ได้โซเลกันแม่นบ่ระหว่างแผนกบัญชี บี โอ ไอ การตลาดแล้วก็จัดซื้อเขาก็พากันชวนกันนั่นแหละว่าเอ้าเราจะไม่ได้จับฉลากของขวัญปีใหม่กันเหรอว่าซั่นว่าอีนี่เพิ่นไปได้ยินเขาเว้าเขาโซเลกันบาดที่นี่บ่รู้ว่าเจ้าของแผนกใดบ่รู้แต่ว่าอยากร่วมนำเขา <laughs> ก็เลยได้เสนอทุกคนวางใดฮู้บ่เอาไปจับฉลากห้องเราสิเดี๋ยวเราทำน้ำยาขนมจีนให้กินก็เลยวางสิมีสถานที่หรือยังแต่ละคนก็เลยว่าก็ได้ก็ได้ไปจับห้องพี่ดุดก็ได้ <laughs> ที่แรกแต่ละคนก็บ่รู้แล้วว่าสิพากันไปไสนั่นนะแต่อีนี่เสนอตัวค่ะอยากให้หมู่มาห้องแห้งเอาอยากมีส่วนร่วมนำเขาเนาะก็บอกแล้วว่าเป็นคนมักหมู่สมาชิกของเฮาแต่ละคนก็สิมีพี่ย่าค่ะจากแผนกบัญชีแล้วก็น้องม้วยน้องอ้อจากบัญชีนั่นล่ะแล้วก็มีน้องออยจากแผนก บี โอ ไอ แล้วน้องกาดจากแผนกจัดซื้อแล้วมีมนจากแผนกการตลาดส่วนฉันแผนกใดก็บ่รู้เอาแผนกไปน้ำหมู่แผนก entertain หมู่เนาะ <laughs> มาฮอดก็ย่างบังคับให้ฉันตำบักหุ่งอีกคือเก่าซุมื้อนี้น้ำยาขนมเส้นนั่นนะก็ฉันเฮ็ดให้เพื่อเบิ่งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วแม่นบ่ฉันเฮ็ดตั้งแต่สี่โมงพุ่นเด้อหญิงมาฮอดทุกคนก็พากันหิวสะงาบสะเงยเนาะของขวัญนั่นเอาไว้ก่อนค่ะจะฟ้าวจับตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องขนาดหัวหน้าเราบ่ค่อยกินได้หญิงแต่ว่าพอเราเห็นน้ำยาขนมเส้นฉันก็บอกแล้วพวกฉันนั่นนะมันเกิดมาจากน้ำยาข้าวปุ้นของฉันเองค่ะแก๊งพวกฉันน่ะแต่ละคนพากันได้กินไว้มีแต่คนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแซ่บหรือว่าพากันหิววะ <laughs> แล้วบัดนี้พี่ม่อนก็เว้าเนาะอุ้ยคิดถึงคิดถึงฝีมือน้ำยาขนมจีนไอ้ดิวตลอดเลยนะว่าซั่นว่าขนาดฉันซื้ออยู่ตามตลาดอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนมันทำแหมนางว่าอุ้ยฉันดีใจบ่คักหญิงนี่คนมักยองเนาะตอนที่ฉันบอกว่าหูจักฉันจากคลิปใดพี่คนนี้เราก็บอกเด้ดูจากแก๊งป้องแป้งการทำน้ำยาขนมจีนตั้งแต่กลับมาอยู่เขาสวนกวางพี่ดุจไม่ได้ทำน้ำยาขนมจีนสักทีเลยนี่เดนี่เดเฮ็ดแล้วค่ะเฮ็ดแล้วส่วนขั้นตอนวิธีทำก็กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้เด้อจ้าเด้อเฮ็ดขั้นตอนและวิธีทำไว้แบบว่าชัดเจนเลยค่ะนี่ละหญิงเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งเด้ที่ก่อเกิดเพจดุจจ๋าพาแซบขึ้นมาที่ให้ทุกคนหูจักกันย้อนว่ากินข้าวปุ้นกินน้ำยาขนมเส้นนี่ละเหตุการณ์นี่มันมีหลายเหตุการณ์มากๆเลยที่แบบว่าปาร์ตี้กันกินน้ำยาขนมเส้นจังซี่นะกินน้ำยาขนมเส้นที่แรกแล้วบัดนี้ก็พากันเมาบัดนี้ <laughs> อากาศคือกันนั่งก็บอกว่าตั้งแต่เอ้ยกลับไปอยู่บ้านนะหนูไม่ได้กินน้ำยาขนมจีนแบบนี้อีกเลยว่าซั่นว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อแนวที่พวกฉันอยากกินอีกก็คือน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาน้ำเงี้ยวสูตรทนเหนือนั่นนะก็บ่ได้กินอีกจักเทียกินอยู่ไสมันก็บ่แซ่บคืออลีเฮ็ดให้กินแหม <laughs> เอายายอลิสาเป็นคนสารคามบ่แม่นติแล้วคือเฮ็ดขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวเป็นโอ้อยากสิบอกว่าคนสารคามแต่ผัวมันเป็นคนเชียงรายผัวมันเป็นคนเหนือมันเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแบบว่าน้ำเงี้ยวแซ่บคือหยังนี่เอาละบัดนี้ที่แรกแม่นบ่ก็พากันกินคนละสองจับบ่อิ่มค่ะพากันเบิ่นยิงเอ้ยขนมเสร็จสองโลเกือบบ่พอนี่แม่ปุ้งนี่น้องอ้อนี่ก็กินน้ำมูตายบานั่งวางในหูบ่ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ว่าซั่นว่าเอ้ยทำกับข้าวอะไรก็อร่อยไปหมดอู้ซุ่มนี่จะเป็นยองกินเป็น <laughs> มีการวางในหูบ่ครั้งหน้ามาอีกทำอีกได้ไหมเดี๋ยวจะมากินที่ห้องเอื้อยว่าซั่นว่าบู๊ยแล้วบัดนี้ระหว่างนั้นหัวหน้านั่งก็ไปตลาดน้ำนองผักกาดแม่นบ่ฉันก็คิดอยู่เด้ขันสองคนนี้ไปตลาดยามใดลมเหลวยามนั้นแล้วก็ลมเหลวอีหลีไปได้กุ้งมาค่ะไปได้กุ้งกับตำบักหุ่งนั่นล่ะโอ้บ่แม่นตำบักหุ่งบักหุ่งเนี่ยยังบ่ทันได้ตำก็มาคุ้มให้ฉันตำแล้วก็มาคุ้มอบค่ะเพราะว่าน้องกาดนั่นน่ะได้หม้ออบลมร้อนมาตาโรงงานแล้วก็มาบวกกับอยู่ห้องฉันมันก็มีอีกหม้อนึงอบไปเลยค่ะสองหม้อซุ่มนี่จะเป็นแบบว่ามักยอง <laughs> สู่แต่ละคนก็พากันสะออนพี่ย่าว่าใต้คลิปใดถ้าฉันทายพี่ย่าลงเด้อคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ประมาณ แปดสิ สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยพี่ยาทำไมผอมจังไปทำอะไรมาแล้วฉันคิดว่าบางคนก็สิบ่เชื่อแม่นบ่อาจสิคิดว่าเราไปตัดกระเพาะไปนั่นไปนี่ไปลดความอ้วนกินยานั่นนี่บ่มีค่ะพี่ยานี่บอกไว้เลยว่าผ่านการกินยาลดความอ้วนนี่นะมาหลายแฮงแล้วบอกว่าเต็มที่นะมึงถ้ากินยาลดความอ้วนน่ะลดไม่ถึงสิบโลแต่อันนี้ลดสี่สิบโลยิงพฤติกรรมการกินแล้วล้วนๆบอกว่าขอแค่ไม่ตามใจปากแค่นั้นแหละเดี๋ยวมึงก็ลงเร็วว่าสันว่าสุดยอดแล้วเบิ่งแล้วหน้าเด็กลงบ่คักกิ่งแล้วสี่สิบกว่าแล้วเด้ณตอนนี้ความบันเทิงกำลังสิบังเกิดค่ะพากันอิ่มแล้วเด้น้ำยาข้าวปุ้นนั่นนะเฮาก็สิพากันจับฉลากของขวัญปีใหม่กันค่ะเอ้ยอยากสิบอกว่าแต่ละคนพากันม่วนบอกคักฮ้องโฮปูปีกว่ามันจะของเป็นเด็กน้อยนั่นแหม่แต่ว่าขณะนี้มันก็ยังบ่ทันได้ดึกดอกว่าก็พากันใส่เสียงได้เพราะว่าเวลาประมาณทุ่มนึงนี่ล่ะไผจับได้ของไผก็พากันลุ้นก็พากันฮ้องกันหัวได้แต่อยากหัวแต่อยากหัว
ค่ะ แล้ว หญิง
<laughs> อันดับแรกอายก้อนแก้วก้อนคำก็จับก้อนได้ได้ของน้องอ้อส่วนน้องอ้อก็ได้ของไผว่าตีน้องอ้อได้ของฉันค่ะแล้วก็ถึงตาฉันจับฉันก็จับได้ของน้องหมวยบาดที่นี่มาถึงไอ้หมวยบาดนี้ไอ้หมวยจับมันสิได้ของไผน้องหมวยจับฉลากขึ้นมาเปิดฉลากขึ้นได้ของน้องเลขาผักกาดค่ะอู้แต่ละคนฮ้องว่าสันเหมือนพากันได้ลุ้นนะแม่หญิง <laughs> บัดที่นี่มาถึงขั้นตอนอีเลขาผักกาดจับบัดนี้แล้วเบิ่งว่าสิได้ของไผแล้วมันก็เว้าตลอดดิอย่าให้หนูได้ของพี่แมนนะอย่าให้หนูได้ของพี่แมนนะไม่นะไม่นะว่าสันว่าฉันก็ว่าเอ้ยน้องน้องจะได้ของพี่แมนนั่นแหละพอแต่เปิดฉลากขึ้นมาได้ของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอีหลีอีกาดกรีดดังก็มู่ผู้ใดหญิงเอ้ย <laughs> แล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่นนะพอแต่เห็นเลขามันจับได้แม่นบ่นั่งยิ้มคือจังแบบว่าพอใจแห้งยิ้มแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนนั่งตั้งใจว่าสิมอบสิ่งนี้ให้อีกาดจังซี่แหม <laughs> จากนั้นทีนี้เหลือสามคนนี้บัดนี้เอาผู้ใดสิจับได้ของกันเอาสามคนนี้ก็สิมีพี่ย่าหัวหน้าฉันหัวหน้าบัญชีนั่นแหละแล้วก็มีน้องออยแผนกบีไวแล้วก็มียมนนั่นล่ะแผนก marketing พี่ย่าก็สิจับได้ของน้องออยส่วนพี่ยมนจับได้ของพี่ย่าส่วนน้องออยจับได้ของพี่ยมนบอกเลยว่าแต่ละคนมื้อนี้เด้อพากันแบบว่ามีความสุขบอกคักแต่อยากหัวแต่อยากหัวงบในการจับฉลากของขวัญมื้อนี้แม่นบ่ก็สิบ่เกินสามร้อยเด้ก็คือเฮาบ่ได้หวังอีหยังมากมายแค่หวังแบบว่ามาลุ้นแล้วก็มาม่วนแบบนี้นะแล้วบัดนี้พวกฉันก็พากันเว้ากันดิขอให้เราได้มาจับฉลากแบบนี้กันทุกปีนะทุกคนก็เลยว่าโอ้ยห่วงแต่มึงไหลดิวว่าซั่นว่ามึงกลับไปอยู่บ้าน <laughs> เวลาในโลกมาละย่องแบบนี้ฉันก็มีความสุขบอกคักได้ได้หญิงเหมือนเราได้กลับมาย้อนแบบว่าวันวานที่เราเคยอยู่ที่นี่จังซี่นะบรรยากาศก็ยังอยู่คือเก่าฉันก็ยังเป็นฉันคนเดิมคือเก่ามากม่วนมากมู่มากฮ้องโฮโปปีกินน้ำเก๊กฮวยกินน้ำยาขนมเส้นคือเก่าที่นี่พวกเฮาหลังจากจับฉลากของขวัญกันแล้วก็พากันมานั่งเว้ากันได้บัดนี้ปะเรามาเปิดของขวัญให้กันดูดีกว่าว่าใครได้อะไรบ้างสินะอันที่ว่าตอนที่จับฉลากของขวัญนั่นนะก็ว่าลุ้นแล้วก็ว่าตื่นเต้นแล้วได้หญิงเพราะตอนมาแกะของขวัญแหงพากันตื่นเต้นบัดนี้ผู้นึงแกะออกก็ฮ้องผู้นึงแกะพออันใดก็ฮ้อง <laughs> ฉันก็สิใส่เป็นเสื้อค่ะใส่เป็นเสื้อกันหนาวราคาสามร้อยเป๊ะเลยเด้ให้น้องอ้อนั่นนะแล้วก็โตบักใหญ่พร้อมค่ะอีคุณแม่นี่คือได้นี่คือชอบเลยแต่ว่าของขวัญที่ตื่นเต้นและก็ระทึกใจที่สุดกันนี่ค่ะของขวัญของน้องผักกาดไอ้ก้อนแก้วก้อนคำใส่พระพุทธรูปเป็นพระแก้วมรกตพอดี <laughs> แต่ละคนฮ้องว่าสันเจ้าโตที่มันจับได้มันยังกรีดเนาะมันวางในหูบ่อ้ายนะไม่รู้เอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ว่าสันว่า <laughs> แล้วแต่ละคนก็ได้ลงความเห็นว่าโอ้ยของขวัญน่ะมันเลือกคนพวกเธอว่าบ่หญิงไอ้ก้อนแก้วก้อนคำนั่งวางในหูบ่เอาไว้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมึงยึดเหนี่ยวบ่ให้มึงขับรถมอเตอร์ไซค์ไปฮอดลำพูนอีก
หญิง
<laughs> หลังจากนั้นเวลาแห่งความสุขก็ได้จบลงค่ะทุกคนก็แยกย้ายก่อนสองทุ่มนั่นล่ะอุ้ยคิดฮอด